สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารและจัดการศึกษาของจังหวัด โดยมีภารกิจหลักในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษ มีสถานศึกษามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่ง ครอบคลุมตั้งแต่ระดับปฐมวัยไปจนถึงอุดมศึกษา มีนักเรียนในความดูแลกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คน สถานศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษ มีความหลากหลาย ทั้งโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และโรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งทุกแห่งได้รับการดูแลและสนับสนุนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้การบริหารงานของนายสมาน เวียงปฏิ ศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ และรองศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ สี่ท่านได้แก่ ดอกเตอร์ทรงพล สมภาค ดอกเตอร์ศิรานี ศักรินพานิชกุล นายสกลวัฒน์ กองสมบัติ และนายสนิท เชื้อสอน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ มุ่งดำเนินงานตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ นโยบายที่ หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง การประเมินวิทยาฐานะ ประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินวิทยาฐานะ ว พี เอ จัดอบรมการใช้งานระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ แก้ไขปัญหาการใช้งานระบบ ดี พี เอ สอง การย้ายครู ประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์และวิธีการย้ายครูให้คำปรึกษาและตอบข้อซักถามเกี่ยวกับการย้ายครู สาม การแก้ไขปัญหาหนี้สิน ดำเนินการสถานีแก้หนี้ประสานความร่วมมือกับสถาบันการเงินส่งเสริมการอบรมวินัยทางการเงิน สี่ การจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ สำรวจความต้องการอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ จัดสรรงบประมาณและทรัพยากรเพื่อจัดหาสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ห้า การดูแลความปลอดภัย กำชับโรงเรียนเอกชนดูแลมาตรการรักษาความปลอดภัย เช่น การติดกล้องวงจรปิด มีแผนเผชิญเหตุตามมาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม หก การลดพลังงานนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้บูรณาการการทำงาน นโยบายที่ สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริม สนับสนุน และแจ้งนโยบายให้หน่วยงานที่จัดการศึกษานำไปสู่การปฏิบัติ โดยส่งเสริมให้สถานศึกษามีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้เรียนและผู้ปกครอง สอง ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการการทำงานตามศรีสะเกษโมเดล โดยมีมาตรการในการค้นหา ป้องกัน แก้ไข และส่งต่อ มีการอบรมพัฒนาครูแนะแนว จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน และพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานต่างๆ เช่น กองทุนกสศ กองทุนอาหารกลางวัน และกองทุนคุ้มครองเด็ก สาม ศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษจัดทำโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สถานศึกษาคุณภาพ เพื่อพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรมการเรียนการสอน และส่งเสริมให้สถานศึกษามีผลการประเมินสูงขึ้น ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผลการทดสอบโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทุกรายวิชา สี่ ศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบการแนะแนวที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวม โดยมีการประเมินรูปแบบการเรียนรู้ เพื่อออกแบบแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคล และจัดกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนสำรวจตนเอง ส่งเสริมและพัฒนาพหุปัญญาของผู้เรียน โดยประเมินความถนัดและจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล ห้า พัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น สถานศึกษามีระบบการเทียบโอนหน่วยกิตได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ เข้าร่วมประชุมกับโรงเรียนนำร่อง สี่ โรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโครงการธนาคารหน่วยกิต สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ จัดทำหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ และโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษ ทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนเอกชน ลดหน่วยกิตวิชาฟุตบอล หก สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเสนอขอรับงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการเสริมสร้างทักษะและสมรรถนะสำหรับผู้เรียน โดยใช้ทักษะด้านการกีฬา สร้างโอกาสในการมีรายได้ระหว่างเรียน มีการคัดเลือกโรงเรียนในสังกัด สี่ โรงเรียน เพื่อฝึกทักษะและสมรรถนะด้านกีฬาฟุตบอล เจ็ด สถานศึกษาเอกชนในกำกับ มีมาตรการในการป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม มีแผนเผชิญเหตุ แปด สร้างโอกาสเข้าถึงการศึกษา สนับสนุนการให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีโอกาสที่ดีทางการศึกษา พัฒนาทักษะแห่งอนาคต Future Skill ใน สี่ ด้านได้แก่ นโยบายการศึกษา สภาพแวดล้อม เทคโนโลยี และกระบวนการเรียนรู้ เตรียมความพร้อมปีศาจัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ที่บูรณาการทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เก้า นำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการเรียนรู้ นำเทคโนโลยีและ เอ ไอ มาใช้ มีการนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และนำ เอ ไอ มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน มีการวางแผนอบรมครูให้มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ มุ่งมั่นดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนการศึกษาของจังหวัด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ให้บรรลุวิสัยทัศน์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เป็นองค์กรหลักในการบริหารการศึกษา ให้ประชาชนได้รับการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพเป็นพลเมืองดี มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ศรีสะเกษบ้านพี่ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน